ตัดสิน
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวางน้ำมากมายเหลือเกิน แต่จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า บนทางเดินที่ดูยากไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ โอ้ อาจจะลงจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดินสักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะทำให้ได้ สักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า ไปไขว่คว้าเอาไม้ใจฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดด ให้ทุกสายตาจ้องมอง ไปไขว่คว้าเอา ให้คนชื่นชมตัวฉัน ถึงปลาย สักวันต้องเป็นของเรา เป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ให้กันใจเกินใจ ก็คนอย่างฉันจะให้ฝันของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่แค่บอกตัวเอง บอกกับใจ ว่าสักวันจะต้องเป็นวันของฉัน
และนี่ก็คือ แปด นักล่าฝันจาก True Academy Fantasia ซีซั่นที่ เก้า นะครับก้าวให้เกินฝัน แต่ว่าในช่วงนี้ เรามาปรบมือให้เกียรติกับบรรดาเทรนเนอร์ในทุกๆสาขากันนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ Voice Trainer ครับ ครูปุ้ม ครูแอน ครูก้อง ครูนอตโต และครูหนุ่ม Voice Coach จาก มิสเตอร์ Music และขอเสียงปรบมือให้กับ Acting Trainer ครับ ครูเงาะ ครูเบล ครูโต้ง และครูก้อยรัชวิน ขอเสียงปรบมือให้กับ Dance Trainer ครับ ครูเบล ครูนุ้ย ครูคิม ครูชิง ขอเสียงปรบมือให้กับครูฝ่ายปกครองประจำบ้าน af9 คุณครูรักศรัทธาศรัทธาทิพย์ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณครูใหญ่ประจำบ้าน af9 ป้าแจ๋วครับ คุณยุทธนาล้อพันธ์ไพบูลย์ และขอเสียงปรบมือให้กับวงดนตรีทั้งหมดที่จะมอบความสุขให้กับเราในคืนนี้จาก มิสเตอร์ Music ควบคุมโดยคุณโอมชาตรีคงสวรรค์ Executive Music Director จาก มิสเตอร์ Music ครับ และ commentator ทั้งสามท่านในวันนี้นะครับ ท่านแรกครับอ๋อคุ้นหน้ากันดี แทบจะไม่ต้องบอกชื่อ แค่หันไปยิ้มก็ปรบมือได้แล้วนะครับ คุณไก่สุธีแสงเสรีชน ท่านที่สองก็เช่นเดียวกันนะครับ ยืนแล้วยิ้มเลยนะครับ คุณแมวจิรศักดิ์ปานพุ่มครับ และเราก็โชคดีที่ท่านที่สามมาสร้างสีสันให้พวกเราอีกแล้ว เชื่อว่าวันนี้บรรดาคุณแม่จะต้องมีรอยยิ้มจากการคอมเมนต์ของท่านผู้นี้แน่นอน คุณปังประกาศิตโบสุวรรณครับ แปดนักล่าฝันกับบทเพลงรุ่นแม่กำลังจะเกิดขึ้นแล้ว ถ้าท่านรักใครชอบใคร อย่าลืมเชียร์ให้เขาได้อยู่ในบ้านนานๆด้วยการโหวตนะครับ และคุณสามารถโหวตได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับ
ปฏิบัติการล่าฝัน True Academy Fantasia ซีซั่นเก้า สิบสอง เก้า สิบสอง ฝัน หนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะเป็นสุดยอดนักล่าฝัน ร่วมโหวตให้กำลังใจนักล่าฝันที่คุณชื่นชอบได้ ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ V เว้นวรรคตามด้วยหมายเลขนักล่าฝันสองหลัก แล้วส่งมาที่ สี่แปดสอง เจ็ดเก้าเก้าเก้า